เนาะเขาก็จะมาบอกว่า 3 4 5 6 7 8 แล้วแต่นะครับแล้วแต่ทีเนี้ย ปวดเสร็จแล้วเรารู้ระดับความปวดแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดูต่อว่าองศาคอนี่ระดับความปวดนะครับเมื่อสักครู่ระดับความปวดปวดระดับไหนนะครับให้เขาบอกมา เสร็จปุ๊บเราได้ระดับความปวดแล้วเราต้องจดไว้นะครับจดไว้ว่าก่อนรักษาเนี่ยระดับความปวดซึกเลยอยู่สัก6นะเราจดไว้ก่อนแล้วเราก็มาดูองศา length of motion ของเขาโดยการก้มครับให้เขาก้มดูปุ๊บองศาได้ไหมและมีอาการปวดเพิ่มไหม ให้ถามนะครับเราไม่ต้องไปจับแล้วเราจับแค่บ่าใช่ไหมเราพิการทางสายตาเราจับแค่บ่าเราแค่ให้เขาก้มครับอ่ะคุณก้มก้มเสร็จแล้วปวดเพิ่มไหมแล้วเอามือสัมผัสคางเขาครับว่าคางเขาติดหน้าอกไหมถ้าไม่ติดนะครับให้เอานิ้วเนี่ยสอดเอาไว้ ว่ามันได้กี่นิ้ว นะได้กี่นิ้วผู้พิการทางสายตาฟังนะครับได้กี่นิ้วแค่เทสไว้ว่าได้กี่นิ้วอ่ะมีการปวดแล้วนะครับเสร็จแล้วให้เงยหน้าครับเงยหน้าเงยหน้าแล้วถามครับว่ามีการปวดไหม ปวดชาแล้วลงแขนไหมปวดคอไหมนะครับถ้าไม่มีหรือมียังไงก็ให้ดูครับให้เอานิ้วเหมือนกันช้อนไว้ต้านถ่ายท้ายทอยเขานะครับถ้ามัน normal เนี่ย นะครับโหนกแก้มเนี่ยมันจะเสมอกับ เขาเรียกว่าระดับเพดานนะครับแต่ทีเนี้ยถ้ามันไม่เสมอก็เอานิ้วเหมือนกันสอดไปข้างหลัง ดูว่ามันประมาณกี่นิ้วนะครับเพราะว่าหลังการรักษาเนี่ยนะองศามันจะเพิ่มขึ้นนะครับ length of motion มันจะเพิ่มขึ้นเนาะหลังจากนั้นนะครับให้ตะแคงคอครับเพราะว่ากล้ามเนื้อคอ มันจะมีหลายด้านเนาะไม่ใช่ก้มกับเงยนะครับมันจะมีตะแคงคอและหันซ้ายหันขวาด้วยอ่ะให้ตะแคงคอครับเนาะเขาเรียกว่าเอาหูชิดไหล่เนาะตะแคงคอตะแคงคอดูครับว่าช่วงหูกับไหล่เนี่ย มันลงมาได้เยอะไหมนะครับถ้าไม่ได้เยอะเนี่ยมันลงมาได้กี่นิ้ว เอานิ้วเนี่ยวางเอาไว้นะครับว่าลงมาได้กี่นิ้ว นะเพราะว่าผู้พิการทางสายตามันใช้เทปวัดไม่ได้เนาะใช้สัมผัสเนี่ยดีที่สุดนะครับใช้ว่ามันมาได้สักกี่นิ้วดึงมาปุ๊บปวดเพิ่มขึ้นไหมด้านซ้ายที่ตะแคงปวดไหมด้านขวาปวดไหมนะครับถ้ามีอาการปวดเพิ่มนะครับให้ลำพึงลำพันไว้ว่าเฮ้ย ข้างที่ปวดเนี่ยแสดงว่ากล้ามเนื้อฝั่งนั้นมันมีปัญหา นะครับคุณจะได้รู้ว่าอ๋อตะแคงขวาปวดแสดงว่ากล้ามเนื้อที่ขวาด้านขวามีปัญหาเพราะว่าฉันมีอาการปวดร้าวที่คอนะครับคอบ่าแต่ว่าพยาธิสภาพจริงๆอาจอยู่ด้านขวานะครับก็ตะแคงดูนะ ให้ใช้เทสความเจ็บปวดเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกว่ากล้ามเนื้อมัดไหนที่มีปัญหานะครับให้ตะแคงซ้ายตะแคงขวาแล้วก็จดเอาไว้เนาะ หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นจะต้องตรวจแยกอีกครับว่ามันเป็นที่หมอนรองกระดูกหรือกล้ามเนื้อแน่ๆที่คุณเทสซ้ายขวาเนี่ยบางครั้งมันไม่ชัดเจนนะครับเนาะมันยังไม่ชัดเจนว่าไอ้ตัวที่เขาปวดเนี่ยนะเกิดจากหมอนรองกล้ามเนื้อหรือกระดูก เพราะฉะนั้นเราจะมีวิธีการตรวจนะครับ เอาของแพทย์แผนปัจจุบันเข้ามาช่วยนะครับ เราต้องมีการพัฒนาเนาะขออนุญาตนะพัฒนาขึ้นนะครับ ไม่ดาวลงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธีการ compression test ก่อนเลย คือการกดก่อนเลยนะครับ กดดูตรงๆก่อนเลยว่ามีอาการปวดร้าวเพิ่มขึ้นไหมมีลงแขนไหมนะครับ หรือ บางคนนะครับที่บอกอะเวลาตะแคงปุ๊บเขาถึงปวด เมื่อสักครู่ที่ test นะครับ ถ้ามีอาการตอนตะแคงปวดมากขึ้น เราก็จะตะแคงข้างที่เขาปวดเนี่ยครับ แล้วก็กดลง ถ้ามีอาการปวดร้าวเพิ่มขึ้น แสดงว่าโอกาสนะ แค่โอกาสนะครับ ว่ามีหมอนรองกระดูก ร่วมด้วยนะครับ หรือเป็นหมอนรองกระดูกได้นะครับ แต่เราก็ยังมีวิธีการ test อีกนะครับ เราต้อง test ซ้ำไปเรื่อยๆ เพื่อความมั่นใจ ถ้าเราไม่ test เรายืนยันเลยแล้วนวดเลย เป็นหมอนรองกระดูกมา หมอก็แย่นะครับ อย่างที่กลุ่มหมอนรองกระดูกอธิบาย การคัดแยกนะครับสำคัญที่สุดเนาะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าตะแคงซ้ายมานะครับ แล้วกดมีการชาล้าวลงมานะครับ ทีนี้เราจะคิดว่าเป็นหมอนรองได้ไหมไม่ได้นะครับ เรามาดู artery ที่มือเขาก่อนนะครับ จับ radial artery เขาก่อน หรือชีพจรนะครับ ที่เราจับเนี่ยเต้นตุ๊บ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 เนี่ยนะจับให้มันเต้นตุ๊บตุ๊บไว้นะครับ เสร็จแล้วยกขึ้นมา 45 องศา พร้อมกับให้เขาหันหน้ามาครับหันหน้ามา เพื่ออะไรครับ เพื่อให้กล้ามเนื้อคอเนี่ยมันบีบทับเส้นเลือด เส้นเลือดที่ออกมาจากคอนะครับ มันจะมีทั้งเส้นเลือดและเส้นประสาท มันจะออกมาที่ scalene เนาะด้านข้างนะครับ anterior scalene กับ medial scalene มาคู่กัน ถ้ามันเกิดอาการร้าวลงแขนเพิ่มขึ้น แต่เส้นเลือด artery ยังเต้นอยู่ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บอ่ะอันเนี้ย เราถือว่าอาจจะมีหมอนรองกระดูก แต่ถ้า เส้นเลือดมันหายไป เวลาบีบปุ๊บชีพจรหายไป แสดงว่ากล้ามเนื้อคอเนี่ยหนีบทับเส้นประสาทละ นะครับ อันนี้เราจะแบ่งชัดเจน แต่ก็ยัง ไม่แน่ใจอีกนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีทั้ง 2 ภาวะเขาเรียกว่า 2 ภาวะนะครับ เราจะมากดนะครับ กดที่กระดูกเนาะ ทีนี้ขออนุญาตกดกระดูกนะครับ ขออนุญาตกดกระดูกนะ เข้าใจนะครับ นวดต้องกดกล้ามเนื้อ แต่ว่าจะขออนุญาตกดกระดูกเพื่อตรวจเช็คนะครับ เราจะกดที่ spinous process นะครับ กดแล้วก็ขยับดูว่ามีรอยเจ็บไหม นะครับ ถ้ามันมีรอยเจ็บเนี่ย แสดงว่า กระดูกระหว่างข้อนั้นน่ะ มันจะ มีพยาธิสภาพเกิดขึ้นนะครับ เรากดไปเลยครับที่ spinous process กดแล้วก็ขยับเบาๆนะครับ ขยับเบาๆเนาะ อาการส่วนใหญ่นะครับที่เขามาปวดคอนะ เราต้องถามก่อนว่า ขึ้นหัวหรือลงแขน ถ้าขึ้นหัวเนี่ยเขาเรียกว่า cervical plexus มันคือกระแสประสาทส่วนบน จะเกิดแค่ C 1 2 3 4 ทีนี้เราก็เช็คง่าย ถ้าเกิดบนบนเราก็เช็คแค่ 1 2 3 4 ไม่ต้องไปเช็คถึง 7 ข้อนะครับกดให้เขาเจ็บเปล่าๆนะเช็ค 1 2 3 4 แต่ถ้ามีอาการปวดชาแล้วลงแขนปวดลงหน้าอกสัญญาณ 4 สัญญาณ 5 นะครับ ก็กดลงมาต่ำหน่อยก็คือ 5 6 7 ถึง T1 เพราะว่าทำไมต้อง T1 ครับ เพราะว่าเส้นประสาทคู่ที่ 8 ก็คือ C7 กับ T1 เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็กดทุกข้อนะครับ ไล่มาตรงที่เราสงสัยเนาะสงสัยไม่ต้องไปกดมันทั้ง 7 ข้อก็ได้นะครับ สงสัย ทีนี้กดปุ๊บไม่มีจุดเจ็บ ผมใช้คำว่าไม่มีจุดเจ็บเนาะถ้าไม่มีจุดเจ็บก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่ามันจะเป็นที่กล้ามเนื้อนะครับ part นี้เราสอนแค่กล้ามเนื้อเนาะอ่ะกล้ามเนื้อทีนี้นะครับ เราก็จะมาเริ่มเลย ถ้ามีอาการชาแล้วลงแขน ลงไปปัตตคาดสัญญาณ4นะครับอ่ะวิ่งไปไหนครับ หน้าอกออกแขนด้านนอกถูกไหมครับ เราก็จะกดตรงไหนครับ เริ่มจากหา C7 ก่อนนะครับ หา C7 เป็นตั้งป้อมไว้ C7 ถูกสอนว่าตัวที่นูนที่สุด ถูกต้องครับตัวที่นูนที่สุด แต่ถ้าคนเป็น sacroiliitis นะครับ กระดูกสันหลังโก่งเป็น buffalo hump ขึ้นมา หาไม่เจอนะครับ ผมบอกไว้เลยก่อนหาไม่เจอ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องจับตัวที่นูนที่สุด แล้ว flexion ครับ คือก้มหน้า เงยหน้า หันซ้าย หันขวาดูครับ ว่ามีการขยับที่ปลายนิ้วไหม ถ้ามันมีการขยับที่ปลายนิ้ว โอเค นั่นคือ C7 แต่ถ้าไม่มีการขยับที่ปลายนิ้ว อันนั้นคือ T1 นะครับทำไม T1 ถึงไม่ขยับ เพราะว่ามีซี่โครงมา protect เอาไว้นะครับ หมุนคอมันก็จะไม่ขยับนะ โอเคนะครับ นี่คือการรู้นะว่า C7 เป็นยังไง ทีนี้ลงไปปัตตคาดสัญญาณ 4 ก็คือจาก C7 มา T1 ถูกไหมครับ เราก็กดไปให้ดูเนาะ ก็คือ Advance ไปเลยนะครับ Advance ก็คือกล้ามเนื้อที่มันเกิดพยาธิสภาพเนี่ยนะครับ มันจะมี 2 รูปแบบ คือ 1 เกิดจากการหดเกร็ง 2 คือการยืดนานจนเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจากการหดเกร็ง เราจะกดที่สัญญาณ 4 และ action โดยการเงยหน้าขึ้น เพื่อมันหดไงครับ เราก็ต้องจับมันหดนะ โอเคไหมครับ ไอ้พื้นฐานเรากดไปละเนาะพื้นฐาน 4กดสัญญาณ 4 สัญญาณ 5 4 หัวไหล่กดไปหมดละนะครับ นี่เราใส่เสริมเข้าไปเลย กดและ action ขึ้นนะครับ เพื่อให้กล้ามเนื้อมันหดเข้ามา ชนเข้ามานะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ มันเกิดจากพยาธิสภาพที่หดแล้วใช่ไหมครับ เราไม่รู้ไงหดหรือยืดนะเราก็จับเขาก้มหน้าขึ้นไป ยืดมันออกอีกทีหนึ่งนะครับ repeat ครับทำซ้ำครับทำซ้ำ5 ถึง 10 ครั้งนะครับ กล้ามเนื้อบริเวณสัญญาณ 4 ก็จะอ่อนตัวลงเนาะกล้ามเนื้อสัญญาณ 4 มีอะไรบ้างครับ มี rhomboid ใช่ไหมครับ มี rhomboid มี splenius capitis splenius cervicis นะครับ มี serratus posterior ตัว superior นะ มี upper trap นะครับ มี 5 มัดเลยนะ คุณกดตัวนี้นะครับ แล้วคุณ action แค่ก้มเงยนะ จะทำให้กล้ามเนื้อถึง 5 มัดคลายตัวในครั้งเดียว โอเคไหมครับ เทคนิคที่ 2 สัญญาณ 4 นะครับ เราจะใช้วิธีการเขี่ย อันนี้ได้เทคนิคของอาจารย์กมลต้องบอกท่านอาจารย์กมลนะครับ จะเขี่ยบริเวณ N นะเขี่ยบริเวณ N หรือขอบขอบกระดูกนะครับ เขี่ยเขี่ยทัก3-5 ครั้ง เพราะว่ากระดูกสันหลังของเราเนี่ยมันเป็นตัวเขาเรียกว่ากระแสประสาทมันแตกออกมานะครับ ถ้าคือกดทับมันจะถูกรบกวน เพราะฉะนั้น N บริเวณนั้นมันจะเกิดการรั้งแน่นอน มันจะเกิดการรั้งการท้ายเขี่ย N บริเวณขอบกระดูกหน่อยนะครับ ให้มันแป๊บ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 เล็กน้อยนะครับเนาะสัก 3-5 ครั้งแล้วก็ปล่อยนะนี่คือสัญญาณ 4 เทคนิคนะครับ เทคนิคเพิ่มขึ้น ต่อไปสัญญาณ5แล้วครับ ลงไปปัตตคาตสัญญาณ 5 มันจะล้าวขึ้นหัวถูกไหมครับ มันจะวิ่งล้าวขึ้นหัวทำไมถึงล้าวขึ้นหัว แต่ตอนแรกที่ผมบอกว่า ถ้าเส้นประสาทมันถูกกดทับบนบนมันจะวิ่งขึ้นหัว แต่ว่าลงไปปัตตคาตสัญญาณ 5 เนี่ยมันอยู่ที่ C7 ถูกไหมครับ กับ T6 ไอ C6 เพราะฉะนั้นที่มันไม่ขึ้นที่มันขึ้นข้างบนเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อไงครับ เราไม่ได้พูดถึงกระดูกแล้วนะ ที่มันขึ้น C1 2 3 4 ที่มันขึ้นหัวเนี่ยคือกระดูกนะครับ แต่ C7 นะครับกับ C6 ที่มันขึ้นหัวคือกล้ามเนื้อ splenius capitis และ cervicis มัน tight ขึ้นมา ตัวที่มัน intersect กันนะครับ ตัวที่มัน intersect กันหรือทับซ้อนกันเยอะๆมันก็อยู่บริเวณนี้แหละครับ C6 กับ C5 เนาะแต่ว่าเราเลื่อนมาแค่นี้ก็วิ่งเหมือนกันนะครับ ลองกดดูก็ได้ครับ กดดูนะครับ C ประมาณ C6 หรือ C5 มันคือ splenius กดตรงๆธรรมดาเนี่ยครับมันก็จะแค่วิ่งขึ้นหัวแล้ว แต่ใส่เทคนิคในการยืดหดเข้าไปด้วยนะครับ ใส่เทคนิคในการยืดหดเข้าไปด้วย มันจะทำให้วิ่งขึ้นเร็วขึ้นนะครับ คือการเงยยืดขึ้น แล้วก็ก้มลงหด มันจะทำให้กล้ามเนื้อเกิดการยืดหดนะครับ ระบบประสาทอัตโนมัติทำงานยืดหดนะมันก็จะคลายตัวไวขึ้นนะครับ นี่คือสัญญาณ 4 สัญญาณ 5 ที่เทคนิคเพิ่มขึ้นมาเนาะแล้วก็มีอะไรครับคอตกหมอนเนาะโรคคอตกหมอน คอตกหมอนก็ของราชสำนักก็คือฐานบ่าใช่ไหมครับ กดฐานบ่าหันซ้ายหันขวาใช่ไหมครับ มันจะเกิดการคลายตัว ฐานบ่านี่คืออะไรครับ ฐานบ่าก็คือ levator scapula นะครับที่กดเนี่ยคือ levator scapula กับ upper trapezius ตัวนี้จริงๆมีปัญหากันมากนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าฐานบ่าบางครั้งเนี่ยมันมี trigger point นะครับ myofascial pain หรือ trigger point เนี่ยนะครับ ถ้า trigger point แบบ active เลย คุณจะปวดมากเลย คุณจะกดฐานบ่าแล้วหันซ้ายหันขวาแบบนี้เลยลำบากมาก เพราะว่ามัน active อยู่นะ คุณจะต้องทำการลด active มันก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าลด active เดี๋ยวมันจะยาว เอาเป็นว่าสอนในรูปแบบของยังไม่ active ก็คือมีก้อนมีปม อยู่แค่ตรงฐานบ่าแค่นั้นพอแล้วหันคอลำบากเนาะเราจะใช้วิธีการกดที่ฐานบ่านะครับ กดสลาย trigger point ก่อนเนาะหรือใช้วิธีการนวดพื้นฐานก็ได้ครับนะนวดย้ำสัก 2-3 ครั้งเพื่อให้ myofascial pain เนี่ยมันคลายตัวก่อนนะครับ แล้วค่อยกดที่ฐานบ่าลงไป หันซ้ายหันขวาอีกทีหนึ่ง เพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนเจอในกรณีนี้แต่ว่าฝืนกดไปเลยฝืนกดไปเลยปุ๊บขึ้นหัวหัวแทบระเบิดแน่นอนนะครับเพราะว่า trigger point เนี่ยเป็นจอมเลียนแบบเนาะคือกดปุ๊บมันไม่ร้าวลงแขนก็ขึ้นหัวนะให้เน้นคลาย myofascial pain ก่อนก็คืออาจารย์เขาสอนท่านอาจารย์กิติก็สอนว่ากดให้บ่ามันนิ่มก่อนนะครับกดให้บ่ามันนิ่มก่อนด้วยอะไรก็ได้พื้นฐานยังไงก็ได้นะครับแต่อาจารย์สอนสี่แนวเลยเนาะที่เรียนสอนที่4แนวเลยแต่เทคนิคผมก็คือกดให้นุ่มก่อนคือกดให้ค้างเอาไว้ เนาะแล้วก็ปล่อยลงไปเรื่อยๆนะครับทำให้บ่ามันนิ่มหรือ trigger point มันนิ่มมาก่อนแล้วค่อยๆกดตัวโค้งคอหรือไอตัวฐานบ่านะครับหันซ้ายหันขวา มีอีกครับถ้ามันแข็งเคยเห็นนะเป็นผังผืดแข็งเลยกดผ่านไม่ได้ upper trap มันแข็งเป็นลำกดผ่านไม่ได้คุณต้องช้อนเข้าไปครับ โอเคไหมคุณต้องช้อนเข้าไปด้านใน นะครับหา posterior scalene จริงๆแล้วมันก็คือสัญญาณสี่หัวไหล่แต่ขยับนิ้วขึ้นไปนิดนึง นะสัญญาณสี่หัวไหล่แต่ขยับเข้าไปนิดนึงทิศทางทิ่มมาด้านหลังกดลงตรงๆทิ่มมาด้านหลังนะครับแล้วก็หันซ้ายหันขวามันก็คือ levator scapula เนี่ยแหละแต่เรากดแทรกผ่าน upper trapezius เข้าไป นะครับมันก็จะทำให้คอตกหมอนดีขึ้นโดยที่ไม่ไปกระทบกระเทือนไอตัว myofascial pain ที่มันเกาะอยู่ นะครับ โอเคครับแล้วก็มีปัตตคาตโค้งคอ ปัตตคาตโค้งคอสูตรของมันก็คือสัญญาณ4สัญญาณ5นะครับสี่หัวไหล่แล้วก็โค้งคอใช่ไหมนวดโค้งคอแต่ทีเนี้ย advance ตัวโค้งคอเนี่ยนะครับ หน้าที่ของมันก็คือแค่ก้มกับเงยถูกไหมครับ หน้าที่ก้มกับเงยทีเนี้ยเราก็จะแบ่งตัว ช่วงคอเป็นสัก3ช่วงเนาะ ก็เอาใช้อาจารย์เทคนิคของอาจารย์มาท่านหนึ่งคือแบ่งเป็น3ช่วงกดหัวกลางท้าย นะครับกดหัวกดกลางกดท้ายแต่ทุกจุดเราจะ ใช้วิธีการขยับกล้ามเนื้อคือ action มัน เงยหน้าก้มลงทำ3 ถึง 5 ครั้งแล้วก็มาตรงกลางครับ เงยหน้าก้มลง 3 ถึง 5 ครั้งแล้วก็ท้าย เงยหน้าก้มลง 3 ถึง 5 ครั้ง สุดท้าย
เปลี่ยนมือได้ไหม
เป็นเนี่ยครับกดนี้ครับอย่างนี้นะ เพราะว่าตัวเนี้ยที่มันแข็งติดอยู่เนี่ยครับคือกล้ามเนื้อไอ semispinalis capitis นะครับมันจะแข็งเป็นลำอยู่นะครับมันตั้งอยู่นะ ประมาณนี้นะครับทำ3 ถึง 5 ครั้งเสร็จแล้วก็ต้องใช้เทคนิคของท่านอาจารย์กมลเหมือนเดิมคือเขี่ยเอ็นขอบกระดูกนะครับเขี่ยเอ็นขอบกระดูก เขี่ยเบาๆนะครับไม่ต้องเขี่ยแรงเขี่ยเบาๆให้เอ็นเนาะใช้เอ็นข้างกระดูกมันคลายตัว นะครับมันก็จะโล่งขึ้นไปบนหัวแต่เราทำอย่างนี้แล้วอ่ะส่วนใหญ่จะอั้นบนหัว ใช่ไหมครับน่าจะอั้นกันท่านที่พี่เคยรักษามันจะอั้นบนหัวเราก็มากดฐานกะโหลกเอาครับมากดสัญญาณฐานกะโหลกเอาทีเนี้ยกดฐานกะโหลกเนี่ย ผมก็มีเทคนิคอีก2เทคนิคที่จะแชร์ให้นะครับ ตัวข้างจุดกำด้นเนี่ยนะครับมันไม่ใช่จุดสัญญาณฐานกะโหลกเนาะแต่ว่าผมจะใช้คำว่ากล้ามเนื้อนะครับใต้ฐานกะโหลกเนี่ยจุดกำด้นเนี่ยมันจะมีเอ็นแข็งๆอยู่2ฝั่ง จะมีเอ็นแข็งๆอยู่2ฝั่งนะครับไอเอ็นแข็งๆเนี่ยนะครับเราจะกดเข้าไปที่ตัวเอ็นแข็งๆเลย เนาะกดเข้าตัวเอ็นแข็งๆเลยกดหน่วงนิ่งๆเข้าไปนะครับให้ความรู้สึกมันวิ่งขึ้นไปก่อนนะขึ้นไปบนหัวน้อยๆก่อนนะครับแล้วค่อยช้อนขึ้นด้านบนพร้อมกับดันหัวมาด้านหลัง นะครับทำให้ กระแสประสาทที่ชื่อว่า Greater Occipital มันกระตุ้นขึ้นมานะครับค้างไว้อย่างต่ำ30 วินาทีแล้วปล่อย นะจะเกิดการโล่งหัวซีกใดซีกหนึ่งนะมันไม่ได้ทำทีเดียวแล้วหายทั้งหัวนะมันจะหายทีละซีกนะครับอันนี้คืออาการมึนหัว แต่ถ้าอาการรู้สึกมึนหัวด้วยปวดเบ้าตาด้วยนะครับเราจะขยับมาด้านข้างครับก็น่าจะเป็นสัญญาณ1 2นะซ้ายและขวานะมันเป็นร่องบอมๆ แต่วิธีการกดอย่าไปกดแรงมากให้ใช้ทิศทางช่วยเหลือคือกดเฉียง45องศาขึ้นไปแนวหูครับในร่องบอมๆเนี่ยกดเฉียงขึ้นไปไม่ต้องแรงมากหรอกครับเดี๋ยวมากระแสประสาทของ lesser occipital มันจะวิ่งเข้ามาที่หางคิ้ว วิ่งเข้ามาแค่หางคิ้วปุ๊บคุณก็แค่ดันศีรษะอีกด้านหนึ่งเข้าหานิ้วคุณนะครับและช้อนขึ้นนิดหน่อย มันก็จะออกมาเบ้าตาคุณละตุ๊บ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  นะครับสัก30วินาทีก็คลายทีเนี้ยหัวก็จะโล่งขึ้นนะครับถามว่าต้องมากดข้างบนไหมนะผมถามว่าผมไม่กดเพราะว่าเส้นประ